อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีถึงทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีก เช่นเคยนะครับ ก็มาพบกันในช่วงตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของกอดสิบหน่วยบนแอดสตางค์นะครับชุดสรุปบนล่างอาจารย์สมม่อนชิโร่เนาะเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับหลักสิบหน่วยล่างทองหยอดแล้วก็จะมีข้อมูลของหลักสิบหน่วยล่างแอดคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่ารอไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของหนุ่มสวนยางนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้เนาะก็เคยมาแบ่งปันให้นะครับแต่ว่าก็หายไปนานเช่นกันเนาะนะครับผมในงวดนี้ก็กลับมาลงข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีเลขชุดสองตัวล่างทั้งหมดอ่าแปดชุดด้วยกันเนาะก็จะมี เก้าสอง เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า หกสอง เก้าห้า หกห้า แล้วก็ ห้าหก ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะครับสามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มสวนยางด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับเนาะเลขดับเทพบันลือนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับดับบนดับหลักหน่วยบนดับหลักสิบบนแล้วก็ดับล่างก็ถือว่าให้ผ่านทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าดับหลักร้อยไม่ผ่านเนาะในงวดนี้เรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็มาอัปเดตข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีเลขดับบนเจ็ดเนาะส่วนชุดนี้จะเป็นเลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับก็จะมีเลขดับหลักร้อย หก แล้วก็เจ็ดเนาะดับหลักสิบบนจะมี ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับดับหลักหน่วยบนจะมีหนึ่งแล้วก็เจ็ดเนาะเป็นชุดเลขดับบนของเทพบันลือในงวดนี้นะครับผมก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดเลขดับล่างเทพบันลือเนาะในงวดที่ผ่านมาก็อย่างที่เคยบอกไปก็ให้ผ่านนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะเป็นเลขดับล่างหนึ่งตัวเดียวนะครับสมาชิกก็สามารถที่จะมาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณทุกๆข้อมูลที่เทพบันลือมาแบ่งปันให้ด้วยเนาะเป็นเลขดับลดต้นทุนนะครับส่วนเลขเด่นก็เร็วๆนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก เทพบันลือด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนแอดสุการดานะครับซึ่งเจ้านี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้ผ่านเนาะนะครับผมก็สลักออกแต้มรวมนะครับศูนย์นั่นเองนะครับผมในงวดหน้าก็มาอัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเลขดับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนหนึ่งแล้วก็หกนั่นเองนะครับสมาชิกก็สามารถที่จะมาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนแอดสุการดาด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับบนล่างเฉินหลง เจ เค เนาะในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านนี้ให้ผ่านไหมเนาะเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้มาลงให้ก็ขออภัยสมาชิกทุกๆท่านด้วยเนาะในงวดนี้ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมใครที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นเลขดับบนห้าแล้วก็ดับล่างจะเป็นเก้านั่นเองเนาะสมาชิกก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบนล่างเฉินหลง เจ เค ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเด่นสิบหน่วยล่างแอดไข่หวานเนาะซึ่งอ่าก็เพิ่งจะเห็นในงวดนี้นะครับผมก็มา เก็บข้อมูลเอาไว้เนาะก็จะมีเลขอ่าหลักสิบหน่วยล่างเก้า สาม สี่แล้วก็ห้านะครับซึ่งชุดนี้แอดเพิ่งจะเห็นในงวดนี้เนาะก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยใครที่ชอบนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยล่างแอดไข่หวานด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดเน้นบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับอาจารย์ต้อมร้อยเอ็ดเนาะก็จะมีทั้งหมดนะครับสิบสองชุดด้วยกันให้มาที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่นะครับเด่นแปดจะมีแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดหก แปดห้า แล้วก็แปดสี่เนาะสมาชิกก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ต้อมร้อยเอ็ดนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ต้อมร้อยเอ็ดด้วยเนาะย้ำว่าชุดนี้เป็นชุดเน้นบนกันล่างตรงๆไม่ต้องกลับด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดกัปตันใหญ่โตเนาะในงวดที่ผ่านมาไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่เนาะก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสามชุดด้วยกันที่ให้มานะครับผมจะมีแปดสามแปด แปดแปดสามแล้วก็สามสามแปดเนาะเป็นเลขชุดเบิ้ลชุดหามในงวดนี้นะฮะแล้วก็จะมีชุดสองตัวจะมีสามแปด แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม และก็ศูนย์สามประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับสามารถที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดกัปตันใหญ่โตด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนสูตรใหม่ตัวเดียวอาจารย์ตีเล็กเนาะย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกด้วยนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนสองตัวเดียวไม่ปักหลักเนาะใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวแอดทอเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะเป็นเลขวิ่งบนแปดและก็วิ่งล่างจะเป็นแปดเช่นกันเนาะใครที่เป็นสายวิ่งก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวแอดทอนด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักสิบหน่วยล่างทองหยอดเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นก็ไปขึ้นหลักสิบนะครับไปขึ้นหลักสิบล่างเก้าเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่เนาะก็จะเป็นหลักสิบล่างเก้า สองและก็ห้านะครับส่วนหลักหน่วยจะมีห้า แปดและก็เก้านะครับสมาชิกก็มาเซฟมา แคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยล่างทองหยอดด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของพี่ควายนำโชคเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่เนาะก็จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันก็จะมีสองเก้า สองห้า สองหกและก็สองแปดนะครับเน้นไปที่สองแปดอ่าสองเก้าชุดเดียวเนาะสมาชิกก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากพี่ควายนำโชคด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดสามตัวตรงแอดกรกาสินเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะชุดสองตัวล่างเก้าเจ็ดในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะที่ให้มาจะมีศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด และก็สาม ห้า เจ็ดเนาะนะครับผมก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสามตัวตรงแอดกรกาสินด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเฮียไก่บ้านเศรษฐีเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้นะครับผมให้เข้า ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ศูนย์สามเจ็ด ชุด สาม ตัวโต๊ดเลย และนอกจากนี้ให้เข้า ศูนย์เจ็ด สอง ตัวบนตรงๆเช่นกันในงวดหน้าประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะมีเลขเด่นบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด และก็ สอง นะครับ แล้วก็จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด สิบ ชุดด้วยกันเนาะที่ให้มาจะมีตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง จนถึง สอง หก แปด เลยเนาะทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ แล้วก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมด สิบ ชุดเช่นกันเนาะก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง หก สอง แปด และก็ หก แปด นะครับ สมาชิกก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเฮียไก่บ้านเศรษฐีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของข้อมูลเลขเด่น สิบ หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ ให้เข้าเลขหลักหน่วยล่างจะเป็น เจ็ด เนาะสลักออกล่าง เก้าเจ็ด นะครับผมในงวดนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับซึ่งในงวดใหม่ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จะเป็นเลขหลัก สิบ หน่วยล่าง ห้า หก เจ็ด แล้วก็ เก้า เนาะสมาชิกก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น สิบ หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของอาจารย์สมม่อนชิโร่เนาะเป็นชุดสรุปบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็น เจ็ด เนาะและนอกจากนี้นะครับให้เข้า เจ็ดเก้า เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างด้วยนะครับผมในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เนาะก็จะมีเลขวิ่งบน แปด และก็ หก นะครับชุด สอง ตัวก็จะมี หกสาม แปดหก และก็ เก้าหก นะครับชุด สาม ตัวก็จะมีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ แปด หก สาม ห้า แปด หก ห้า เก้า หก และก็ แปด เก้า หก นะครับและก็วิ่งล่างจะเป็น หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เนาะแล้วก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ ศูนย์ สาม ที่เป็นชุด สอง ตัวล่างในงวดนี้ด้วยนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์สม ม่อนชิโร่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สม ม่อนชิโร่ด้วยนะครับเป็นชุดสรุปบนล่างเนาะ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับหลักหน่วยบน at สตางค์นะครับซึ่งสูตรนี้ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกด้วยเนาะก็จะเป็นดับหลักหน่วยบน สาม ห้า และก็ศูนย์ในงวดนี้นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟไว้เลย ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดพิกัดสิบหน่วยบนหรือว่ากอดสิบหน่วยบน แอดสตางค์เนาะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะในงวดที่ผ่านมานี้นะครับผมชุดนี้ก็อ่ามาลงเกือบเกือบบ่ายเลยนะครับผมก็เกือบจะไม่ทันเนาะนะครับผมก็ให้เข้าเจ็ดนะครับให้เข้าเจ็ดในงวดที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยของสามตัวบนสลักออกบนสามศูนย์เจ็ดเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีกอดสิบหน่วยบนสอง เจ็ด เก้า แปดแล้วก็สามเนาะห้าชุดด้วยกันในงวดนี้นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากกอดสิบหน่วยบนแอดสตางค์ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างเทพบันลือนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นล่างเจ็ดเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าเจ็ดเก้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างด้วยนะครับผมในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบสี่นะครับจะมีเด่นล่างสาม ห้า หก แปด และก็เก้านะครับแล้วก็จะมีเลขชุดจับคู่จากเลขเด่นล่างก็จะมีตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับแต่ถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็ไปหาเลขดับที่ แม่นๆมาลองตัดกันดูเนาะเผื่อที่จะน้อยชุดชุดลงนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างเทพบันลือด้วยนะครับก็รอชุดเด่นบนเนาะ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ